จะใบดีผูอแม่พี่น้องแรงมันเสาอกมาซื้อดินใช้พักพี่น้องถุงสิบห้าบาทซื้อ,อยูเทลาตปัเจ้าบาทอันนี้เพื่อนเอามาขายเนาะเพื่อนหาก็เริ่มขายถุงสิบห้าบาทแปดถุงร้อยแต่น้องลาเอาแต่ถุงเดียวนะเดี๋ยวได้รออ่าได้ออกไปยูนอก้วเขาจังได้ซื้อเพราะว่าน้องลาจะซื้อเป็นกระถางมาปลูกพักหอมพักยังพ่อได้กินพี่น้องนี่ก็เข้าซื้อ มาซื้อปักไฟซื้อนมซื้อขนมพี่น้องมื่ออื่นมันทิศยุ่งานเท่านั้นจะได้พักผ่อนย,ยู่หพอซื้อปักไฟซื้อน้ำยาปักผนุมเนะเเาะเ,เดี๋ยวเดี๋ยวเฮาจะไปไปโองเครื่องซักผ้าไหมพี่น้องขอบใจแม่เอฟซี FC เพิ่นฝากมาให้น้องล่านะพี่น้องเนาะพี่เล็กน้องล่าก็ว่ามีแผนว่าจะซื้อ,อยูแต่พูดีเพิ่นฝากมาให้ก่อนเนาะเพิ่นแชทมาหานล่าด้ส่งสามมื้อลวกะ ฝากมาเลยพี่น้องเครื่องฮอรฮอรแบบอย่างไวมือนี้เฮาก็จะได้ลองพี่น้องลองเครื่องซักผ้าเดี๋ยวมาเบิ่งนํากันนะพี่น้องมาฮอนห้องแล้วพี่น้องลองปั่นตู้ใหม่นี่ได้แล้วเมื่อกี้นี้เปิดไฟเวียเขา้านี่สบายแล้วแบบนี้อย่างเดนะเดัวเ กะเฮ็ดน้ำกระปุ้นพี่น้องกำลังจะเฮ็ดข้าวปุ้นกินอันนี้ก็คือเตรียมตำมักเพชดเฮ็ดน้ำหน้าอะ้รกัเครื่องเคียงเนาะ <Okay. S 1> กระปุ้นน้ำปลากระป๋องขอ้าวเจียวมักเพชดให้มันแดงแล้วกั <Okay. S 1> เอากระเทียมผัหกหอมลงไปเนาะ <Okay. S 1> วัดอนันมันผง giờ tụi này hôm hôm. rồi. đương chưa cả thị nữa, ừ. <cười> <cười> Chảm nó, chi ừ. đằng một hết, cái thêm, như cái con เดดติมน้ำหน่อยไปเลยโอ้เผื่ออันนันน้นแห้งล่งได้เนาก,กินแต่เดใช่น้ำหลคงมันละมน,น,นิน่นึงนะกบีเออกปินี่ก็ได้แกะมาใส่อีก ปีเต,ต็งแก่พี่สาวซื้อให้้องเราออกมากินเทเลนอใส่อกนีนิดนึงสาเนาะฟันเครื่องราเลก็ไม่ดกินงอกแยเวลารา con Một bịt to Bịt nhưng bố khơ thì nó ơi không hào kìm Nhìn lại nha ở này tay bó xây tìm vậy à? tay bó xây tìm Hãy พี่อันนี้คือใส่ตับใส่โอ้บุเป็นยังน,นะตกใช่ไหมเนาะแต่พี่อันนี้คือพี่น้องใส่ตับใส่เกง่งใส่พวกนี้จะเซบเนาะแต่ว,ว่ากัดกินกับมะเขืดแต่กัจะเป็นอีกอย้างนึงถ้าเป็นเห่าเห็ดเกงเห็ดอย่างแล้วเห่าลายใส่ก็จะเซฟก็เลย น้องน้ำคอุ่แล้วแล้วเราก็จะมา,ากินข้าวแรงน้กันเนนี่ยข้าวคุ้นก็คือหัวปีแล้วกันพักนาะพี่น้องนี่บัวร่าผ้าผักใบแมงลักเนาะ ผักแก้วที่เราปลูกไว้ข้าปุ้นซื้อมาแพ็คหนึ่งพี่น้องวันน,น,าานี้เราจะกินเบอรหรีนะ่บลูิีงน้องมาลายปะข้าวปุ้นเออ,อมาเบิ่งไหมหอ,อย่างมาเบิ่งก่อนแป๊บนึงเพง่็ไปตักเครื่องนะพี่น้องเนาะกำลังเฮ่อตู้ใหม่จับปันยิ่งใหญ่เลยนี่โขน้องลาก็จะใส่ไป จับเครื่องมาเบิงแม่เอ้ยเนี่ยก็จะกินแบบจุ๊บๆไปเลยเด้อันนี้เอาไปโชวเใส่กลงคอยอันนี้อะไรนี่ตัวนี้เออเนาะคนละาโซเอาอีกวะเก็เหงื่อนไงใส่แบบนี้แล้วก็เหื่อนไง กืบ ok ุกินกรับเอากินกรับเอาบ่บุกคอยใส่ใส่หน่อยนึงแต่มันหอมตักน้ำเลยนี่ใส่เลยกินแล้วจะกลับน้ำหรอวะเออกินอิ่มก่อนกินข้าวแต่เวียนแตเวนน้ำกระปุลแบบเป็นตะเซ็ตไม่เนอนก็เอาจาเป็นตีนั่ ปูนน้ำตากระป๋องตีนไก่ เขาก็จะกินแบบเต็มถ้วยไปนี่เลยพี่น้อง อู้เสียดายบุ๊มีไม่ถูพี่น้องเอ้ยเป็นทูเบิร์ตไปแจ้กินข้าวนรำกันจ้าพี่น้องของน้องลาเต็มถ้วยเลยจุ๊ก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 ทางนี้ก็จุกจุกมาๆพี่น้องอือฮืแซ่บแซ่บรำกันจ้าโอ้เสียงคูซ่าเปียก พี่น้องพี่น้องน้องลาขออภัยเด้อน้องลาบมมีไม่ถูกเดี๋ยวเปลี่ยนใหน้จะใช้มือไปนั่นาะไปตลาดมืออื่นยังซื้อดูนังนเงาะแล้วคนมีกะทิใส่ในเซฟนะอืมอืม พักลงไปแบบนนี้เลยพี่น้อไปี่ดกินอิม่มกะหน้าแต่แล้วปั้นเครื่องเจาไปแบ่งอยู่นี่ให้บ่ให้ไปเก็บเองบอส เขาดึงเขาเก็บมาหลายแล้วเาเดมอย่างนี้ใหเามีม่บอไปเก็บอายุวันนะยังไงวิจิอืม nhúng nọ nó hết Một hết như nắp cái nắp Nói ừ. nắp nắp ไงขหาวเพชรน้ำกระปุนกระเพชรแล้วเอาปั๊บได้อ้โห